สวัสดีตอนเย็นๆครับ ฟังเสียง ลูกนกนะครับ เขาออกมาจากกรงรวมได้ประมาณเดือนแล้วครับ เริ่มมีเสียงแล้วครับ นี่ครับ เสียงกลางๆครับ เสียงกลางๆกลมๆครับ
ไปกาตาด
นี่ครับเสียงกลางๆกลมๆครับ
ตาดไปให้ตรงให้เลย
ตัวนี้อายุ6 เดือนกว่าจะเข้า7แล้วนะครับ นี่ครับเริ่มมีเสียงแล้ว เสียงขันแล้ว ผมถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ นี่ครับตัวนี้ หน้าตาหล่อๆครับ เดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูกันชัดๆครับ วันนี้จัดโปรให้ครับ นกสวยๆเชื่องๆครับตัวนี้ นี่ครับ หน้าตาหล่อๆครับ นี่ครับเชื่องๆเลยครับตัวนี้ ฮัลโหลฮัลโหล นี่ครับ ขึ้นชานได้ประมาณเดือน นะครับ1 เดือน นะครับเริ่มมีเสียงขันมีขู่แล้วครับตัวนี้เอามาจากกรงรวมนะครับ เป็นนกที่ไม่ได้ป้อนเองนะครับ ตัวนี้จัดโปรให้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,800 ไม่รวมส่งนะครับ ให้ชมกันชัดๆครับนี่ครับ ราคา 1,800 ไม่รวมส่งครับ อาจารย์ท่านใดที่สนใจนะครับก็ โทรเข้ามาได้เลยครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างคลิปให้นะครับจัดโปรให้เลยครับ มีขันมีขู่แล้วครับตัวนี้ เอาไปชำกันดูครับ นกอายุ6นะครับจะเข้า7 เดือนแล้วนะครับตัวนี้ นะครับเชื่องครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้ครับอาจารย์ท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ